เอิร์ธแพ้ปลาแซลมอนค่ะ Oh my god แพ้อะไรขนาดนั้นวะ ไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงมาที่ Akesis Life นะคะที่อโศก แพ้สิ่งที่เอิร์ธอะชอบกินหรือกินมาเป็นประจำเยอะมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวอะไรที่แบบว่า healthy เกี่ยวกับสุขภาพนิดนึงเนาะนั่นก็คือการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงของเอิร์ธนั่นเองค่ะ หลายคนที่ตาม IG Story กันนะคะ ก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเอิร์ธอะไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงมาที่ Akesis Life นะคะที่อโศกค่ะ ซึ่งจะบอกว่าผลนั้นค่ะ ได้ออกมาอยู่ในมือเอิร์ธเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าขั้นตอนการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและได้ผลออกมาเป็นยังไงบ้างจ้าก่อนไปดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะคะ อันแรกเลยก็คือภูมิแพ้แบบเฉียบพลันก็คือการที่เรากินหรือโดนปุ๊บแล้วเกิดอาการทันทีเช่นแพ้กุ้งแพ้ฝุ่นแต่ถ้าเป็นภูมิแพ้แฝงก็คืออาจจะยังไม่ได้เกิดผลทันทีค่ะอาจจะเหมือนแบบวันนี้กินนมไปอีก2วันท้องอืดหรือจากที่เอิร์ธฟังคุณหมอมานะคือร่างกายไม่ได้บอกมาเลยว่าฉันแพ้นะแต่อาจจะส่งสัญญาณเตือนนิดๆออกมาต่อต้านให้เราได้รู้ซึ่งบางทีเราไม่รู้คิดว่าอาการนั้นเป็นอาการจากแบบสิ่งเร้าทั่วไปนะคะอย่างเช่นเป็นสิวไม่หายสักทีท้องป่องท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยปวดไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยอาการพวกนี้ค่ะก็สามารถที่จะเกิดจากภูมิแพ้อาหารแฝงได้จ้า รู้สึกว่าเป็นคนที่ท้องอืดบ่อยมากเรอบ่อยมากมีตดมีอะไรอย่างนี้ก็คือดูรู้สึกอาหารไม่ย่อยมีแก๊สในกระเพาะอะตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่เอิร์ธอะเป็นสัตว์กินเนื้อกินพวกเนื้อวัวมากกว่ากินผักแต่พอหลังๆอะเอิร์ธเริ่มลดการทานเนื้อแต่อาการพวกนี้มันไม่ได้หายเลยมันก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะเอิร์ธมีโอกาสได้ตรวจนะคะก็เลยลองตรวจมา เริ่มจากวัดความดันนะคะ เจาะเลือดค่ะเขาก็จะเจาะเลือดของเราอะไปเข้าแลบแล้วก็รอประมาณ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยผลก็จะออกมาตามนี้เลยจ้าการเจาะเลือดนะคะก็จะเจาะเหมือนกับที่เราตรวจสุขภาพประจำปีแหละแต่ว่าเราไม่ต้องอดข้าวอดน้ำเลยก็คือไปปุ๊บเจาะได้เลยตรวจที่ Akesis Life ค่ะที่นี่เขาจะเหมือนเป็นแบบว่าสถาบันหรือเป็นคลินิกที่ดูแลเรื่องสุขภาพค่ะคือเขาก็จะมีเนี่ยแหละตรวจตัวนี้ด้วยแล้วก็จะมีตรวจเหมือนแบบ bioscan ดูตัวเราเนาะแล้วก็จะมีทั้งแบบว่าการทำทรีทเมนต์ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้วิตามินทรีทเมนต์แล้วก็มีการทำแบบนวดมีการเหมือนดูแลสุขภาพของเราต่างๆเลยซึ่งผลตรวจออกมาแล้วค่ะทุกคนคือจะบอกเลยว่ามีความ <laughs> มากๆเลยผลตรวจอะค่ะเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ช่องแบบนี้สีแดงเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอะแพ้ค่อนข้างมากคือคุณหมอแนะนำให้สีแดงอะงดทานไปเลย 3-6 เดือนเพื่อดูว่าร่างกายของเราอะมันจะดีขึ้นไหม ส่วนสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยก็คืออาการระดับคาบเส้นให้งดไป 1 เดือน หรือว่าสามารถทานได้ประมาณอาทิตย์ละ 1 ครั้ง แต่ไม่ใช่อาทิตย์ละ 1 ครั้งแบบว่ากินไปเลยค่ะ 10 โลก็ไม่ใช่นะหมายถึงว่า 1 มื้อต่อ 1 อาทิตย์อะไรอย่างงี้นะจ๊ะส่วนสีเขียวก็คืออาหารที่เราไม่แพ้กินได้ตามปกติเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ออกมาก็คือเอิร์ธอะแพ้สิ่งที่เอิร์ธอะชอบกินหรือกินมาเป็นประจำเยอะมากๆเอิร์ธแพ้ไข่ขาวค่ะทุกคนแล้วเอิร์ธเป็นคนที่ชอบกินไข่ขาวมากกว่าไข่แดงเอิร์ธแพ้ไข่ขาวแพ้นมวัวแพ้ถั่วแทบจะทุกอย่างที่เอิร์ธชอบกินแพ้ข้าวเจ้าเท่ากับว่าเอิร์ธอะต้องงดพวกแบบว่าข้าวสวยข้าวเหนียวแล้วเราจะกินส้มตำยังไงวะ peak สุดคือเอิร์ธอะค่ะแพ้ถั่วโคลาถั่วโคลาก็คือเมล็ดที่เอาไปทำโค้กเป๊ปซี่อะคือสิ่งที่เอิร์ธรู้สึกว่าเอิร์ธเซ็งมากที่สุดแล้วคือเอิร์ธแพ้สาหร่ายวากาเมะทุกคนเอิร์ธชอบกินสาหร่ายวากาเมะมากก็คุณหมอให้เอิร์ธหยุดประมาณ 3-6 เดือนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าไออาการต่างๆหรือมันมีจุดไหนในร่างกายที่เราสังเกตว่าแบบมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลมาจากการที่เราหยุดกินอาหารที่แพ้ต่างๆเหล่านี้นะคะส่วนอาหารที่แพ้คาบเส้นก็บอกเลยว่าปวด head มากนะคะก็มีสตรอเบอรี่ <laughs> มันฝรั่งซึ่งเอิร์ธอ่ะเขาชอบกินเฟรนช์ฟรายแล้วมันบดอ่ะเอิร์ธแพ้ปลาแซลมอนค่ะปลาแซลมอนทุกคนสามารถกินปลาแซลมอนได้ค่ะอาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นแล้วก็ยังมีข้าวสาลีถั่วเหลืองส้มเมล็ดทานตะวันเอิร์ธแบบ oh my god แพ้อะไรขนาดนั้นวะ สำหรับการปรับตัวหลังจากที่ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าคุณหมอก็จะให้แบบว่าหยุดทานหน่อย แล้วเราก็มาสังเกตความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราว่ามีจุดไหนที่มันเปลี่ยนไปบ้าง ตอนนี้ถามว่าเอิร์ธอะหยุดกินหรือยังเอิร์ธพูดตรงๆว่าเอิร์ธยังไม่ได้หยุดแบบ 100%แต่เอิร์ธพยายามลดปริมาณลดความถี่ลง ซึ่งเอิร์ธอะพยายามสังเกตตัวเองอยู่นะ ถ้าเกิดสมมติว่าเอิร์ธอะไม่กินพวกข้าวไข่ขาวนมวัวไออาการท้องอืดที่แบบอาหารไม่ย่อยอยู่ดีก็เรอออกมาอยู่ดีก็ตดออกมาอะไรเงี้ยมันน้อยลงไปไม่เท่ากับตอนก่อนที่แบบเรากินปกติอะเอิร์ธกะว่าเอิร์ธอะจะพยายามลดปรับตัวไปให้ถึงจุดที่แบบว่าหักดิบไม่กินเต้าสีแดงนี้ให้ได้ แล้วเดี๋ยววันนั้นจะมารายงานผลกันนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็จะบอกว่าที่ Akesis เอิร์ธว่าเขาค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าเวลาที่เราไปตรวจปุ๊บอะเขาก็จะแบบให้มาเป็นแบบว่าเล่มแบบนี้เลยค่ะ เพื่ออธิบายว่ามันคืออะไรบ้างเป็นเหมือนแบบว่า support guide อะว่าเราอะแพ้อะไรสามารถที่จะกินอะไรเลี่ยงอะไร เราควรจะกินเป็นอะไรแทนบ้าง หรือควรจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเอิร์ธรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็นอกจากการตรวจภูมิแพ้แฝงแล้วใช่ไหมคะเขาก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย อย่างที่เอิร์ธไปทำกับเขานะคะ ก็คือจะมีการตรวจเหมือนแบบ bioscan ที่เหมือนว่า recheck ร่างกายของเราเนาะแล้วก็จะมีการทำเป็นทรีทเมนต์ค่ะชื่อว่า Mayer Cocktail ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการ ให้วิตามินให้กับร่างกายร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น มีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เขาก็ยังมีบริการอื่นๆอีกอย่างที่เอิร์ธไปอย่างเงี้ย เอิร์ธก็เคยไปเจอเขาเหมือนแบบเป็นสอนเวิร์กช็อปการทำอาหารสุขภาพต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของแบบการนวดที่เป็นการนวด drain น้ำเหลืองอ่ะ อันนั้นก็ดีมาก เอิร์ธก็ยังคิดอยู่เลยว่าแบบเออถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบลองเข้าไปทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเริ่มสนใจจะดูแลสุขภาพนะแล้วก็อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเอิร์ธก็แนะนำให้ทุกคนไปตรวจนะคะ ราคาของเขานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท บางทีก็จะแบบมีโปรโมชั่นก็ต้องลองไปเช็คได้นะคะที่ Akesis Life นะคะสำหรับเอิร์ธนะเอิร์ธรู้สึกว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เอิร์ธอยากจะตรวจก็คือเป็นเรื่องของการตรวจสารที่แพ้ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าไปตรวจก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันอีกจ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
Baby, look.